การที่จะเป็นนะครับ จิตวิญญาณของพรรคมันไม่เท่ากับคนในตระกูลชินวัตรนักเลือกตั้งประจำจังหวัดของเพื่อไทยเนี่ยยังโหยหาจิตวิญญาณของพรรคที่หัวหน้าพรรคที่เป็นทางการและกรรมการบริหารพรรคยังไม่สามารถตอบโจทย์เขา
การที่เปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเชื่อมจุดหนึ่งว่าเพื่อจะได้ฐานคะแนนเสียงจากกลุ่มคนเหล่านี้นะที่ยังนิยมคุณทักษิณอยู่นะครับตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการเติมเต็มในส่วนที่เป็นช่องว่างทางการตลาด คือถ้ามองจากจังหวะของการเปิดตัว มันเหมือนกับการสร้างบันไดที่จะให้เดินขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเปิดแบบนี้นะมีบันไดขึ้นไปแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็พอถึงเวลาก็ถอยลงมามันก็ดูประหลาด ดังนั้นมันก็ต้องส่งต่อ การส่งต่อคือการส่งต่อในฐานะที่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่คนเดียวฮะเพราะจริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญนี้บอกว่าสามารถเสนอได้ถึงสามคน ก็เป็นไปได้ที่จะเสนอหนึ่งในสามคนนั้นนะครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ย การเชื่อมโยงนะครับในฐานะที่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองนะเป็นบุตรสาวของคุณทักษิณนะฮะก็เป็นการเชื่อมโยงให้เห็น เพื่อจะได้ฐานคะแนนเสียงจากกลุ่มคนเหล่านี้นะที่ยังนิยมคุณทักษิณอยู่นะครับนี่คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยผมมองว่า ตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการเติมเต็มในส่วนที่เป็นช่องว่างทางการตลาด นะครับ ความหมายคือไงครับเพื่อไทยเนี่ยเท่าที่ดูขณะนี้เนี่ยอาวุโสหมดนะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีหรอกครับที่จะเป็นเด็กที่จะเป็นวัยรุ่นที่จะเป็นคนที่จะเป็นเพิ่งเข้าก้าวก้าวเข้าสู่การเมืองเพราะนั้นการที่เปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเชื่อมจุดหนึ่งว่าอย่างที่ที่สุดเนี่ยจะไปดึงฐานคะแนนเสียง จากฝั่งที่เป็นเรียกว่าผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงใหม่หรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานนะครับหรืออาจจะเป็นคนในกลุ่มอายุเดียวกันซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งซึ่งพรรคก้าวไกลเองมีความได้เปรียบอยู่ นะ เพื่อไทยก็ต้องมุ่งหวังแล้วครับว่าเปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะทำให้สามารถได้คะแนนเสียงจากกลุ่มคนกลุ่มนี้เข้าไปก็เป็นประโยชน์สองทางนะครับที่ผมวิเคราะห์เป็นแบบนี้นะครับ
การตลาดการเมืองคือต้องหาลูกค้าเยอะๆ การหาลูกค้าเยอะต้องมีนะครับผู้ใดมีเมนูเยอะๆสำหรับนะครับตอบรับกับลูกค้าที่หลากหลาย อย่างเช่นคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะนิยมชมชอบแนวทางนี้ ในขณะที่คนรุ่นกลางคนรุ่นใหญ่นะครับต้องการนักบริหาร นะครับและอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยึดโยงกับนะครับแนวคิดที่ผูกติดกับเรื่อง อนุรักษ์นิยมที่ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องมีหลายช่องทางเพื่อที่จะนะครับตอบโจทย์กับลูกค้าที่หลากหลาย ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ผมคิดว่าคุณทักษิณก็ใช้มาตลอดในนะครับยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับก็คือทำทุกเมนูเหมือนกับเราดูนะก่อนหน้านั้นนะฮะถ้าเราดูจากกรณีการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เรามีไทยรักษาชาติกับพรรคเพื่อไทยก็พยายามทำหลายๆเมนูมีปาร์ตี้ลิสต์กับมีเขตนะครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง นะครับก็จะจะสามารถนะครับมีสสจำนวนได้จำนวนมากก็คือเกิดปรากฏการณ์แลนด์สไลด์นะครับนี่คือถ้ามองไปในแง่ของความเป็นแคนดิเดตนะครับของคุณอุ๊งอิ๊งแต่สำหรับผมนะครับอาจจะมองต่างจากอาจารย์สมชัยว่านอกจากเรื่องแคนดิเดตแล้วผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือพรรคเพื่อไทยที่จำเป็นจะต้องเปิดนะครับคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาก็คือ นะครับกระแสของพรรคเพื่อไทย นะครับในระยะหลังผมคิดว่าตั้งแต่การเปิดตัวหน้าพรรคมันไม่ว้าวมันไม่แลนสไลด์ก็คือนายแพทย์ชลน่านเนี่ยเป็นคนเก่งคนมีความสามารถแต่รู้สึกว่าความที่จะเป็นเสาหลัก การที่จะเป็นนะครับ จิตวิญญาณของพรรคมันไม่เท่ากับคนในตระกูลชินวัตรปรากฏการณ์เหล่านี้เราเห็นตั้งแต่นะฮะ ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวหลุดที่มีแกนนำพรรคขอร้องถามว่าตกลงจะเป็นคุณหญิงหรือเปล่า ล่าสุดนะครับมีความบังเอิญไปถึงที่สิงคโปร์ตอนนี้มันเป็นส่งสัญญาณให้เห็นว่านะฮะนักเลือกตั้งประจำจังหวัดของเพื่อไทยเนี่ยยังโหยหาจิตวิญญาณของพรรคที่หัวหน้าพรรคที่เป็นทางการและกรรมการบริหารพรรคยังไม่สามารถตอบโจทย์เขาคุณอุ๊งอิ๊งจึงต้องอาต้องเปิดไพ่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเพื่อเป็นหัวหน้าครอบครัวแสดงว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมมีหัวหน้าพรรคมีกรรมการบริหารพรรคแต่ไม่มีหัวหน้าครอบครัวในฐานะจิตวิญญาณของพรรคซึ่งผมมองว่าตรงนี้ที่คุณทักษิณต้องการที่จะทำเพื่อเห็นว่านะครับในกระแสที่นะครับแนวโน้มองคาพยพทางการเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะดีจะชอบ มีแนวโน้มที่จะโน้มเอียงไปเข้าข้างกลุ่มอำนาจเก่าแล้วมันมีกระแสข่าวจำนวนมากที่สสอาจจะไหล ไหลไปสู่พรรคการเมืองที่พร้อมจะนะครับดูดนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันทำให้คุณทักษิณต้องออกมา ผ่านนะฮะคุณอุ๊งอิ๊งเพื่อ
ส่งคุณอุ๊งอิ๊งมา
อ่าให้เห็นว่านะครับเขายังเป็นจิตวิญญาณของพรรคนะเขายังสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลหรือว่า
อืม
support ของพรรคให้เป็นศูนย์กลางให้เป็นเหมือนกับนะครับจิตวิญญาณของพรรคคือประสบการณ์ที่ผ่านมาจากคนในครอบครัวชินวัตรเนี่ยผมคิดว่าเขาก็โดนนะครับไอ้แรงกดดันนะฮะทั้งทางตรงและทางอ้อมทางครอบครัว แล้วก็อย่าลืมในความสัมพันธ์ระหว่างนะครับคุณทักษิณกับลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะครับถ้าดูท่านก็ให้ความรักมากคือรักทุกคนนะแต่รู้สึกว่าคนนี้มีความมุ่งมั่นอะไรหลายๆอย่างซึ่งผมคิดว่าท่านก็ต้องคิดนะครับบทเรียนของท่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นบทเรียนที่มันก็เจ็บปวดนะ ก็ต้องต้องประเมินผมคิดว่าคุณทักษิณประเมินคุณทักษิณคงจะถ้าถ้าเดาใจนะคงจะไม่ให้ลูกเข้าสู่การเมืองในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายนายกณเวลาคือเป็นแคนดิเดตได้แต่ฐานะทำงานทางการเมืองผมด้วยว่าท่านก็คงจะเอาบทเรียนของท่านนะครับมา
คิดว่าเสี่ยงเกินไป
กับก็เสี่ยงเกินไปแต่ถ้าที่จะให้โลดเล่นในทางการเมืองเพื่อที่จะนะครับดึงคะแนนนิยมนะครับกับคุณกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ดึงคะแนนนิยมสร้างหลักประกันทางการเมืองหรือว่าสร้างนะครับทางจิตวิทยาทางการเมืองของคนที่ที่นิยมชมชอบนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้นะครับ